โอ้ย ไอ้เพื่อน มันบอกว่าไม่ให้มีคำหยาบในเกมกู แต่กูยังมีคำหยาบได้ไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนกูเล่นกูจะไม่พูดคำหยาบเหมือนกัน โอเค อูโน่ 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 กูไม่มีตังค์ไงคุย ตืด ตืด คุย คุย สัตว์มึงก็อยู่เนาะ โอ้ กูจะเล่น เออ กูจะได้ยินวะ คูณ 2,000 แสน โอ้ เออ กูไม่น่ากดเลยเนาะ ดึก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  โอเค ตึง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  โอ้โห มึงดูสองสมัยเลย ตึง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  โอ้ บล็อก บล็อก โอ้ โอ้ บล็อกบวกอีก อย่าให้แค่นี้ เพราะกูจะต้องใช้ Hello Hello everyone 大家好 สวัสดีครับ นั่นนะบังกะ มึงโดนไปดิ โดนไปดิ อย่าเติมให้กูแล้วกัน โอเค วางก็ได้ ไป ไป ไป
Skip.
สเก็ป ไอ้บักนี่ บล็อกเลย
Skip.
กูบล็อกอีก บล็อกอะทำไง เบื่อ เอ้ย เราจะใช้ไอ้นี่เป็นรองสุดท้ายเพราะมันดีมากที่สุดละ รองสุดท้ายนี่ก็ใช้สีเขียว เออ ดีเพื่อนเด้อ เออ
Skip.
อ่ะ เรียบร้อย ไม่มีสีใบ
Skip.
โอ้ มันมีสเก็ปเกียร์วะ
Reverse.
กินเวอร์ ให้มึง I love you you love ควาย พวกกูจะเป็นควยอะไร อะไรเหี้ย คำเดียวคืออะไร อะไรอะ อูโน โอเค สุดท้ายที่กูจะวางสีแดง
Draw two.
ดู ฮะ ฮะ กู
Don't stop now.
แม่ แม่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 ผมแบกโคสนัวควยจริงๆ แม่กูแพ้ได้ไงวะไม่รู้กูอยากพูดคำหยาบมากกว่า มันจะได้มามันมากขึ้นควย แต่กูจะไม่พูดคำหยาบแบบรัวๆนะเว้ย กูจะไม่พูดคำหยาบแบบยั่วๆ กูจะไม่ยั่วเพื่อน 600 กูไม่มี กูลืม กูมีอยู่เท่านี้ กูจะเล่นในนี้มากกว่า คือกูจะไม่พูดคำหยาบแบบรัวๆเว้ย แต่กูจะพูดคำหยาบเหมือนเดิม อ่ะฮะ เข้าใจบ่ เข้าใจครับ ไอ้ <laughs> ได้กูพะ โอเค ชิบหาย <laughs> โอเค ไม่ไปแก๊งมารุมเตะกูแน่ บวก 2 ดีไงว่าแล้ว Hello everyone 大家好 Hello.
Green.
Green. กีว่ากี เอ้ย happy happy มึงโดนไม่ดี happy happy happy.
Skip.
กูให้สีแดงนี้ไม่ได้ happy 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 ใคร ก็ลงแดงอย่างเดียวเนาะ ลงอื่นไม่ได้เลยอะ มันมีแต่ลงแดงดิ
Reverse.
อินเวอร์ เราจะได้เป็นคน
Yellow.
Yellow โอเค ดีมาก เอ้า อ๋อ มันจะสลับไป
Reverse.
นี่เหรอ อินเวอร์ เรียบร้อย ได้บวก 2 ให้ 7 ไป เกือบเป็นอูโน่ ใครก็ได้บล็อกมันที มันเหลือเยอะมาก ใครก็ได้บล็อกมันที บวก 1 โอเค มันต้องบวก 1 อะไร ก็สิ อ่ะ หนึ่ง เอาบวกอีก 2 เอาคลีนไป คลีน คลีน เอากรีนไป ยังไม่ได้ใช้บวก 2 อินเวอร์ให้บักนี่ บวก 2
Draw two.
มึงโดนไปดิ
Draw two.
มีแต่สีฟ้าว่ะ กูยังกดอูโน่ไม่ได้เลย
Uno.
กูกดอูโน่ไม่ได้ กูยังกดอูโน่ไม่ได้เลย เอาทีหนึ่ง
Green.
ไม่ ไม่ แม่ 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 กูได้ที่สี่เลย
Don't stop now.
เติมเงินไหมจ๊ะ กูหารอเลย อะไรอะ ยัง คอยแป๊บ กินละ แป๊บหนึ่งละ โอ้คือ ได้ที่สี่ ได้ที่สี่ ไปไก่กระต๊อก ไก่กระต๊อก กูยังไม่เคยชนะเลย ชิบหายอะ ถ้ามัน โอ้โห พลังโคตรเยอะ เอาไป
Skip.
โดด กิน
Green.
ไล่ลาว มา แป๊บหนึ่งละ
Skip.
เอาไป โอเค เอาไป
Draw two.
ไปเพื่อน
Uno.
กรอยโน
Yellow.
กูจะได้คัดแยก
Draw four.
ดาวฟอยไปดิ ไม่น่ารอบนี้แรกๆ ดาวฟอย
Red.
โอเค กูสามารถเปลี่ยนได้ คือเรด
Red.
แย่แย่ happy happy แค่นี้